สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณณเวลานี้คืออะไร ลองมาฟังสิ่งนั้นกันนะคะ ใครก็ตามที่บังเอิญผ่านมาเจอหัวข้อนี้ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ เป็นการทำนายแบบรวมๆนะ เลือกรับแต่พลังงานดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคืออะไร เลือกไพ่สักครู่นะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะเงียบแล้วก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันจริงๆด้วยนะคะ มีไพ่จบ มีไพ่เงียบ แล้วก็ไพ่สวยนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณณเวลานี้ เหมือนว่าคนคนนี้เขารู้สึกผิด แล้วก็อยากที่จะขอโทษคุณ อยากจะขอโทษในวันนั้นที่เขาทิ้งคุณไป ที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวด เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเสียใจมากๆ อย่างเช่นเขาอาจจะมีรักซ้อนเข้ามานะคะ เนี่ยเป็นไพ่รักทางเลือก แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ คือไพ่มาแบบแปลกมากเลยนะคะ มีไพ่ตัวจริงกับไพ่คนในความลับ คือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะสลับพลังงานกันก็ได้ อาจจะเป็นเขามีตัวจริงอยู่ แล้วเขาก็เข้ามาคุยกับคุณ แล้วทำให้คุณอยู่ในสถานะคนของความลับ หรือคุณอาจจะเป็นตัวจริงของเขา แล้วเขาก็ไปสานสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งไว้ในมุมมืดมุมแห่งความลับนะคะ แปลกดี สิ่งที่เห็นก็คือมีไพ่ของคนที่อยู่ในความเปิดเผยกับคนที่อยู่ในความลับนะคะ แล้วก็เหมือนเขามีโลกสองใบ หรือเขาอาจจะมีในเรื่องของความลังเล ความไม่ตัดสินใจ ความไม่เลือกในตอนนั้นนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ทำให้จากความที่เขาลังเลนี่แหละ มันก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจบลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้คุณน่ะเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ช่วงที่เขาได้เงียบหายไปจากคุณ แล้วก็ได้อยู่นิ่งๆอ่ะ ความสงบนิ่งอ่ะ มันทำให้เขาได้ทบทวนแล้วก็คิดอะไรได้หลายอย่าง หนึ่งในนั้นสิ่งแรกเลย รู้สึกผิดมาก รู้สึกผิดต่อคุณ อยากจะขอโทษ อยากจะให้คุณทำโทษเขา เขามองว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นน่ะ มันไม่ยุติธรรมกับคุณเลย เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะ แล้วการที่เขาทำแบบนี้กับคุณน่ะ มันเหมือนเขาทำร้ายคนที่ดี เวลาที่เขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรเขาก็รู้สึกผิดทันทีนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือหมอรู้สึกว่า เขายังรู้สึกเสียดายคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไปนะ พลังงานของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาลังเล เขาตัดสินใจไม่ได้อ่ะ ก็เลยต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบนะคะ ทีนี้ในส่วนของเขาอ่ะ ช่วงที่คุณกับเขาเงียบ ยอมรับเลยว่าเขามีการมาแอบส่อง แอบติดตามคุณนะ ส่องเงียบๆ ส่องทางช่องทางออนไลน์ แล้วเวลาที่เขามาส่องอ่ะ เขาเห็นช่วงนี้คุณกลับไปรักตัวเอง กลับไปดูแลตัวเอง ชีวิตของคุณช่วงนี้ก็ดูสดใส ดูมีความสุขนะ แล้วก็อาจจะไปเห็นโมเมนต์ที่คุณมีความสุขแล้วมันมีรอยยิ้มอ่ะ ซึ่งเขายังไม่สามารถที่จะลืมตรงนี้ได้ คุณยังเป็นคนที่สดใสเสมอสำหรับเขา แล้วยังเป็นคนที่น่ารักเสมอ เขารู้สึกผิด เขาอยากจะขอโทษ เขาอยากจะกลับมาให้ความยุติธรรมหรือคืนความถูกต้องให้กับคุณนะคะ แล้วในเมื่อเขารู้สึกผิดนะคะ แล้วเขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ ขอดูสิ ใบแรก ติดต่อค่ะ ขึ้นมาใบแรกเลย เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เขาจะมาขอโอกาสคุณเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าพลังงานของกิ่งไม้อะมันมีแตกยอดแตกใบอะนะคะ จะมาปักชำกลีบ ขออภัยค่ะ จะมาปักชำกิ่งไม้นะคะ แล้วก็มาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นรัก เขาจะติดต่อกลับมา เพื่อมาขอโอกาสคุณนะคะ แล้วถ้าติดต่อกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะ ถ้าที่ผ่านมานะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ความถูกต้องความยุติธรรมนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นตัวจริง เขาจะตัดมือที่3ออกไป แล้วก็กลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ เพราะว่าคุณคือคนที่มาอย่างถูกต้อง แต่ถ้าที่ผ่านมาเขามีคนอื่นอยู่อ่ะ เขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือก เขาจะตัดตัวเลือกทุกตัว ขออภัยค่ะ เขาจะตัดตัวเลือกทุกคนออกไป แล้วเขาจะให้คุณเป็นตัวจริง จะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ มีไพ่การติดต่อ มีไพ่การกลับมาปลูกต้นรัก แล้วก็มีไพ่การชัดเจนนะคะ มีความชัดเจน แล้วยังไงต่อ เขารู้ดีแล้วว่าคุณน่ะคือคนที่เขารู้สึกสบายใจมากที่สุด เวลาที่อยู่กับคุณน่ะเขารู้สึกว่า เขาปลอดภัย เขาสบายใจนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ทำให้เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสนุกและรู้สึกไม่เบื่อ นะคะ ใดๆก็แล้วแต่เขามองว่าคุณเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัย นะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าคุณไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็คุณน่ะไม่เคยต้องการอะไรจากเขาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องการเขาก็ให้คุณไม่ได้อยู่ดีนะ ใบต่อมา เขาสำนึกผิดมากๆ ไพ่ใบนี้คือสำนึกผิดจริงๆ อยากจะขอโทษนะ แล้วก็รู้แล้วว่าใครที่ดีกับเขา ใครที่จริงใจกับเขาจริงๆ นั่นก็คือคุณนั่นเอง คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในแง่ของรูปร่างหน้าตา รูปลักษณ์ภายนอกนะ เขาอาจจะมองว่าคุณหน้าตาดูสวยดูหล่อ หรือถ้าคุณหน้าตาธรรมดาก็คือคุณเป็นคนที่แต่งตัวดูดีอะนะคะ วางตัวดีแต่งตัวดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ ขยัน แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีแนวโน้มว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน คุณเป็นคนที่เวลาออกสื่อแล้วดูสดใส ดูโดดเด่น นะคะ เหมือนเป็นคนที่ยิ้มทีก็โลกสดใส หรือเวลาคุณปรากฏตัวทีอะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความสว่างไสว นะคะ เขาอยากที่จะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณจริงๆนะ อ่ะ หมอเปิดไพ่เพิ่มให้นะ ยังไงต่อ ราชินีถ้วย แน่นอนนะคะ ช่วงที่ห่างหายกันไป คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาลืมเราหรือยัง เขาไม่เคยลืมค่ะ คนคนนี้ไม่เคยลืม ทุกๆครั้งที่เขามาส่องคุณน่ะ เขาจะมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นในใจ ความลังเลนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ต่อเนื่องจากไพ่ใบนี้ที่มองว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัย เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจคุณได้ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ มีความรู้สึกที่แบบว่าห่วงใยใส่ใจนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขาสบายใจ เขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ 1ถ้วยคือการกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ นะคะ เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะมาขอโทษ พลังงานของไพ่เนี่ยมันมีขอโทษบ่อยมากเลย เขาทำอะไรผิดเนี่ย ดอกบัว เห็นไหม ดอกบัวธรรมะธัมโม แล้วก็ไพ่พระ ไพ่สำนึกผิด ไพ่การตัดสิน เขาสำนึกผิดแล้วเขาจะกลับมาขอโทษ และเขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณ การกลับมาครั้งนี้เขาไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง เขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขามาด้วยใจที่แบบจะซื่อสัตย์จะมั่นคง แล้วเขาก็จะไม่มีรักซ้อนไม่มีใดๆทั้งสิ้น เพราะไพ่ใบนี้คือถือดอกบัวมาง้อคุณเลย ก็มาแบบสายบุญธรรมะธัมโมมาแบบคลีนๆเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือคำทำนายนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ไม่พลาดหัวข้อต่อๆไป ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ช่องทางไลน์นะคะ เข้าไปดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ